สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะพาไปรีวิวเส้นทางเส้นทางหนึ่งนะคะ เป็นเส้นอำเภอเฉลิมพระเกียรติบ่อเกลือนะคะ ก็วันนี้เราขับมอเตอร์ไซค์ไปนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงหน้าฝนพอดีเลย ไปเดือนประมาณพฤษภามิถุนายนนะคะ ก็น่าจะเจอฝนค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าวิวจะสวยแค่ไหนไปกันเลย ใครที่ยังไม่เคยขับทางเส้นนี้นะคะ ก็ทางจะเป็นภูเขานะคะ สลับซับซ้อนก็จะโค้งเยอะหน่อย แล้วก็ทางค่อนข้างอันตรายค่ะ ถ้ายังไม่เคยขับมาก็ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ ทริปนี้นะคะเรามากันสองคนก็ขับออกจากบ้านมาประมาณบ่ายโมงแล้วนะคะ ตอนนี้บรรยากาศมืดครึ้มนะคะ เหมือนฝนกำลังจะตก หมู่บ้านแรกนะคะที่เราจะเจอหลังจากออกจากอำเภอเฉลิมพระเกียรติแล้วเนี่ย หมู่บ้านแรกก็คือหมู่บ้านห้วยทรายขาวนะคะ ขับไปอีกนิดนะคะ ประมาณ สิบเจ็ด กิโลก็จะเจอกับหมู่บ้านกิ่วจันทร์ ทางเส้นนี้นะคะก็จะไม่มีปั๊มน้ำมัน ไม่มีจุดพักรถ ไม่มีห้องน้ำนะคะ ก็สำหรับคนที่จะขับมาเนี่ย ก็ต้องเติมน้ำมันให้เต็มถังก่อนนะคะ ถ้ามีปั๊มก็จะเป็นปั๊มหลอดนะคะ แบบเติมสองหัว ก็ใครจะมาเส้นนี้ก็แนะนำให้เติมน้ำมันเต็มถังไว้ก่อนพอขับเลยบ้านกิ่วจันทร์มาประมาณ สอง กิโลเมตรนะคะ ก็จะถึงจุดชมวิวนะคะ ตรงนี้สามารถจอดถ่ายรูป จอดพักรถได้นะคะ ทางเส้นนี้นะคะก็มีที่สวยๆเยอะมากนะคะ วิวสวยมาก ก็ ถ้าขับมอเตอร์ไซค์มาก็สะดวกแก่การจอดนะคะ เจอวิวสวยๆก็จอดถ่ายรูป
อ้าวรถแสบ เหมือนกันเลย
ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านนาคุนะคะ ถ้ามองจากมุมบนเนี่ยก็จะเป็นนาขั้นบันไดลงไปนะคะ ถ้ามาช่วงสิงหาก็น่าจะสวยกว่านี้นะคะ ก็เป็นช่วงที่เขาดำนาเสร็จพอดี หรือถ้ามาช่วงเก็บเกี่ยวนะคะ นาข้าวก็จะเป็นสีเหลือง ถ่ายรูปสวยมากเลยค่ะ จุดนี้นะคะเป็นอีกจุดหนึ่งที่แนะนำให้มาถ่ายรูปนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เดือนพฤษภามิถุนาเนี่ยค่ะ เขากำลังจะไถก็นาอาจจะไม่สวยเท่าที่ควรนะคะ ก็น่าจะมาสิงหากันยาค่ะ ทุ่งนาน่าจะสวยกว่านี้ ตอนนี้เราเข้าสู่เขตอำเภอบ่อเกลือแล้วนะคะ ก็ฝนตกลงมาหนักมากนะคะ แต่เราไม่มีที่จอดพักนะคะ เราก็เลยขับฝ่าฝนไปก็สายลุยอย่างเรานะคะ ก็ฝ่าฝนไปตอนนี้เสื้อผ้าก็เปียกหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวไปหาเสื้อผ้าเปลี่ยนกัน โคนใครยัง
ถ่ายแล้ว
โคนตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะลงเขาอ๋อเราอยู่ที่ลงเขาตอนนี้เปียกมากเลย สภาพ ถึงบ่อเกลือแล้วค่ะ อย่างปลอดภัยและเปียกปอนไปด้วยน้ำตาหยอก ฝนตกค่ะ เดี๋ยวจะพาไปซื้อเสื้อผ้า พอแล้ว
ไม่พูดอะไรหน่อยเหรอคะ
ไม่พูด ไม่อยากจะพูด ขอให้หน่อย
พร้อมยัง เลย
ที่ปั๊มนะคะ ปั๊ม เอามาแวะมาเติมน้ำมัน ตอนนี้ฝนตกหนักมากนะคะ ทางฝั่งเฉลิมพระเกียรติ ก็ฝั่งอำเภอปัว ก็ไม่รู้ว่าจะกลับทางไหนดี อาจจะวกไปทางปัว เดี๋ยวเราจะไปซื้อเสื้อกันฝนที่เซเว่น แล้วก็ ซื้อเสื้อผ้าเปลี่ยน แล้วกลับ อาจจะกลับทางปัว ค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะขับรถ กลับทางเดิมก็คือฝั่งอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะคะ ฝนตกเหมือนเดิม แต่ว่า ถ้าฝนหยุดตกแล้วนะคะ วิวน่าจะสวยกว่าเดิม ก็ไปรอดูกันว่าวิวจะสวยไหม ฝั่งขวามือของเรานะคะ ก็เป็นทางเข้าของหมู่บ้านสปันนะคะ วันนี้เราไม่ได้แวะเพราะว่าฝนตกหนักมาก แล้วก็ ใกล้จะค่ำแล้วนะคะ ต้องรีบกลับบ้าน
มาก
โหดีอะเนาะ ยืนอยู่ตรงนั้นอะ สำหรับใครนะคะที่อยากขับรถเที่ยวเส้นเฉลิมพระเกียรติบ่อเกลือเนี่ยก็แนะนำให้มาเลยนะคะ ช่วงหน้าฝนนี้ยิ่งสวยนะคะ ยิ่งฝนตกก็ยิ่งสวย วิวสวยมากๆนะคะ อยากให้ทุกคนมาเที่ยวกันเยอะๆ ก็ ถ้าใครมีคำถามนะคะ ก็สามารถเม้นถามได้นะคะ ติดต่อเข้ามาถามได้ ว่าไปยังไงขับรถไปเส้นไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็ยินดีตอบทุกคอมเมนต์เลยนะคะ พอฝนหยุดตกนะคะ หมอกก็สวยมากค่ะทุกคน บรรยากาศดีมากนะคะ อยากให้ทุกคนมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ ก็ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จอดถ่ายรูปไปตามทางนะคะ ถ่ายรูปหมอก ถ่ายรูปวิวไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยว เจอกันนะคะ ว่าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ในตอนหน้าก็ชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย